สวัสดีครับ พบกับช่อง K ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะ และก็ได้มาเที่ยวชมเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ในบริเวณเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยนะครับทะลุออกไปด้านหลังประมาณ 700 เมตรนะ ก็จะมีนาฬิกาแดดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นาฬิกาแดดที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวพาชมบริเวณรอบๆก่อนนะครับ ว่าเขาตกแต่งได้สวยงามแค่ไหนนะ ตามข้อมูลนะครับ นาฬิกาแดดเป็นประติมากรรมสร้างขึ้นด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ถ้าวัดตาม แนวโค้งนะจะยาวประมาณ 23.8 เมตร ส่วนความกว้างฮะกว้างที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 9.95 เมตร ส่วนที่แคบที่สุดจะอยู่ประมาณ 6.25 เมตรนะ ความหนาอยู่ประมาณ 80 เซนนะหรือ 0.8 เมตรนะครับ ถ้าตามข้อมูลนะฮะ เข็มรับแสงอาทิตย์นะครับที่ทำให้เกิดเงานะหล่อด้วยโลหะผสมมีความยาวอยู่ที่ 6 เมตรครึ่งนะครับ 6.5 เมตร ความกว้าง 1 เมตรนะครับ ตั้งหันหน้าลงทางทิศใต้ แผ่นหน้าปัดเนี่ยฮะมีความเอียงอยู่ที่ประมาณ 28.6 องศานะครับ มันก็จะมีเส้นลุงเหนือเส้นลุงเส้นแวงอะไรเนี่ยนะครับเยอะแยะนะ บนผิวหน้าปัดนะครับเขาก็จะปิดด้วยกระเบื้องเคลือบนะครับสีเทาขาว จะเห็นว่ามีเส้นสีอยู่บนหน้าปัดนะครับ เส้นสีน้ำเงินแก่นั่นก็คือจะบอกเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน ส่วนน้ำเงินอ่อนจะบอกเดือนกรกฎาถึงเดือนธันวาคมนะครับ เส้นสีแดงเข้มบอกเวลาของเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนนะฮะส่วนเส้นสีเหลืองนะครับจะบอกเวลาของเดือนกรกฎาถึงเดือนธันวาคมนะครับ ผมยืนดูอยู่นานนะครับก็ยังงงๆอยู่นะครับทำความเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะดูความสวยงามดูประติมากรรมของที่นี่ละกันนะครับขอบคุณครับ